ราคาไม่ถึง สองพัน ไม่ถึง สองพัน
พี่ยศคะพี่ยศคะ Fighter หมดแล้วนะคะ
ฮะสามร้อยตัวอาทิตย์เดียวหมดแล้วนะแพลว
ใช่หมดแล้วค่ะ
แต่ไม่เป็นไร สั่งตอนนี้กลางเดือนหน้าของเข้าแล้ว สี่ตัวส่งฟรีตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนเดิม พี่ไม่ปรับราคา
อ้าว แล้วตอนนี้แพลจะขายอะไรล่ะ
พี่พาไปดูนี่ของนี่ มานี่เลยแพลว นี่ ตัวนี้ Lux B ใครมาเห็น Fighter อาจจะตัวเล็กไปนะ ตัวนี้ Lux B นั่งกันยาวๆ ใช้กันจนคุ้มไปเลย มีสี่สี ราคาไม่ถึง สองพัน
โอ้ขายไปถึงสองพันเองเหรอคะโอ้
จบปะ จบปะ
โอ้ถ้าพี่ยศให้มาแพลก็ขายได้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วดูตัว Lux B นะ ขาเป็นเหล็กชุบโครเมียมทำความสะอาดง่ายเงาและสี
อืม ค่ะ
Hermes Orange แบบเดียวกับ iPhone สิบเจ็ดจำได้ปะ
โอ้ สีส้ม
สียอดฮิตตอนนี้ ใครรู้สึกว่าอยากจะได้พรีเมียม สีเทา นั่งสามารถปรับโช้คขึ้นลงได้
โอ้
พนักพิงสูง เห็นไหม
คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครที่รู้สึกว่ายังอยากได้เก้าอี้ออฟฟิศไปใช้นั่งสบายๆ ใช้ยาวๆ รับประกันโช้คถึง สาม ปีมาเลยครับ JaisuofficeFurniture แล้วเจอกัน